สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการบูชาเทพให้เหมาะกับอาชีพ องค์เทพท่านจะให้พร มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นอกจากเราจะตั้งใจทำงานอย่างหนัก เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวแล้ว บางครั้งเราก็ต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล และช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ เสริมให้ชีวิต มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป การกราบไหว้บูชาองค์เทพที่เชื่อกันว่าจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิต หน้าที่การงานมีโชคลาภร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้ประกอบธุรกิจค้าขายสำหรับผู้ประกอบธุรกิจค้าขาย หากต้องการให้กิจการค้าขายราบรื่นเจริญรุ่งเรือง แนะนำให้กราบไหว้บูชาพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ และศาลเจ้าพ่อเสือ เพื่อขอพรในเรื่องของการงาน การเงินและโชคลาภต่างๆ ปลดหนี้ปลดสินให้หมด ส่วนใครที่อยากปลดหนี้ปลดสินให้หมด แนะนำให้กราบไหว้บูชา พระแม่อุมาเทวี เทวีแห่งอำนาจวาสนาบารมี และองค์เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเป็นเทพเจ้าของจีนที่เชื่อกันว่าจะช่วยประทานพรเกี่ยวกับโชคลาภและความร่ำรวย รวมถึงช่วยให้สุขภาพแข็งแรง และเกิดความสามัคคีรักใคร่ปองดองกันในครอบครัวอีกด้วย โชคลาภและความสำเร็จ เทพเจ้าที่ผู้คนนิยมกราบไหว้ขอพรบูชาเพื่อขอโชคลาภและความสำเร็จ ได้แก่ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าของชาวฮินดู เทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จทั้งปวง และองค์หนุมานหรือเจ้าพ่อเฮ่งเจีย เป็นสัญลักษณ์ของนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ ชาวจีนเชื่อว่าลิงเป็นสัญลักษณ์ของผู้มีบุญวาสนา อาชีพข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ในส่วนของอาชีพข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ควรกราบไหว้บูชาองค์พระศิวะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาล หนึ่งในพระตรีมูรติ หรือสามมหาเทพสูงสุดแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดู และเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ โชคลาภและบารมี การบูชากราบไหว้เคารพองค์เทพต่างๆ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต แต่ต้องอย่าลืมว่าจะต้องคิดดี ปฏิบัติดี ใส่ใจ ตั้งใจ และลงมือทำ แต่สิ่งที่ดีจะยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จในการงานอาชีพต่างๆ เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ